ก็แบบ ขับเรือไปแจกน้ำแจกข้าวอะไรเงี้ยครับแบบพวก ชาวบ้านที่ติดอยู่ในบ้านก็จะ แจกให้ เห็นเขา เหนื่อยครับ ไปทุกวันเลยออกตั้งแต่เช้ากลับก็มืด เพราะเรือมันช้าครับ กว่าจะได้กลับก็ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มครับตากแดดตัวดำ ผมมาช่วยอยู่ประมาณ สองอาทิตย์นะครับ เริ่มเข้าอาทิตย์ที่สองที่ผมมานี่ก็น้ำก็จะเริ่มลดแล้ว ก็ ไปกู้รถจากที่บ้านมา เอารถมาขับ แจกข้าวแจกน้ำเหมือนเดิมครับ ตอนที่เริ่มท่วมผมอยู่ต่างจังหวัดพ่อผมโทรไปบอกแล้วครับ บอกว่าก็ น้ำเริ่มท่วมแล้วก็ ขึ้นมาดูงานที่พ่อทำหน่อย ขึ้นมาช่วยแจกข้าวแจกน้ำพ่อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยี่สิบสามหลังไปตรวจสอบได้บ้านละสองหมื่นห้าทุกคน ได้สามหมื่นเจ็ดผมนี่ข้าราชการเป็นเอาตีได้เจ็ดร้อย
นี่สามพันห้าข้างบ้านได้สามหมื่น
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
สองมาตรฐานใช่ไหม ถ้าพี่บอกว่ารัฐบาลรับผิดชอบไปใช่ไหม ถ้ารัฐบาลรับผิดชอบได้มา หารถมาเราจะไปที่ทำเนียบรัฐบาล
พี่น้องครับ คือผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดคุยกับพี่น้องนะครับ ข้อสรุปมันจะเป็นอย่างไร เพราะว่ ปัญหานี้เรื้อรังครับ ปัญหานี้เนี่ย ผมได้ถามในสภาให้พี่น้องแล้วนะครับ ผมเข้าสภาได้สองวัน ผมเอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องของการเยียวยาทรัพย์สินเสียหายของพี่น้องประชาชนงบสองหมื่นนี่แหละ หารือในที่ประชุมแล้ว แล้วตกตอนเย็นของวันนั้น ผมก็ได้เอาเรื่องเดียวกันเนี่ยนะครับ อภิปรายในสภาไปแล้วด้วยนะครับ ว่ามันมีปัญหาจริงๆ พี่น้องเดือดร้อนจริงๆ ต้องแยกแยะอย่างนี้นะครับ พี่น้องครับ มีพี่น้องของเราส่วนหนึ่งพอใจ อีกส่วนหนึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ไม่พอใจก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องปกติ ที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็พูดคุยกับพี่น้องประชาชน มีบางส่วนก็ไม่เข้าใจว่าเป็นม็อบของสสอีก ต้องให้ความเป็นธรรมกับผมด้วย ที่มาวันนี้เนี่ยนะครับ พี่น้องอยู่ที่ไหน ผมก็ไปที่นั่น พี่น้องเดือดร้อนอยู่บนถนน ผมก็มาบนถนน พี่น้องพอใจอยู่ในศาลาวัด ผมก็เข้าไปในศาลาวัด หน้าที่ของผมก็คือรับเรื่องร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชน แล้วไปต่อสู้ในเรื่องที่ท่านทุกข์ไปหาคำตอบให้ท่านนะครับ ตามภาระหน้าที่ที่ผมได้รับมอบหมาย ผมจะทำให้ท่านนะครับ ตามขอบเขตที่ผมทำได้ ผมจะทำให้ถึงที่สุด
เมื่อปลายปีห้าสี่ก็คือช่วงตุลาพฤศจิกาธันวานะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เกิดเหตุน้ำท่วมนะครับที่นี่ระดับภายในบ้านเนี่ยก็ระดับเอวถึงอกนะครับน้ำท่วมสูงมากแต่หน้าบ้านนี่ประมาณมิดหัวครับ
มิดหัว
น้ำน้ำท่วมสูงมาก
ค่ะ เห็นบอกว่าเรือสามารถ
อ๋อนี่วิ่งผ่านได้เลยครับวิ่งวิ่งวิ่งไม่
เอ่อเข้ามาได้เลยไม่ต้องไม่ต้องผ่าน <laughs> ผ่านเรือได้
อ่าไม่ต้องเปิดประตูครับเรือสามารถที่จะวิ่งวิ่งผ่านได้ได้เลย
ค่ะ
เป็นพื้นที่รับน้ำเต็มเต็มเลยนะครับ
ค่ะ
พี่น้องทางเนี่ยตรงนี้อำเภอเมืองนะครับและข้ามทางรถไฟไปนิดเดียวเนี่ยก็จะเป็นอำเภอธัญบุรีซึ่งเป็นเขตพื้นที่เลือกตั้งของผมแล้ว
ค่ะ
นะครับพี่น้องลำบากมาก
ค่ะ
ลำบากมากในช่วงนั้นเพราะว่าพื้นที่ทุกชุมชนนี้ถูกน้ำท่วมนะครับพี่น้องต้องอพยพออกไปข้างนอกกัน
ค่ะ
นะครับด้วยความโกลาหลเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่ในชุมชนนี้เป็นจำนวนมากนะครับเพราะนั้นการอพยพก็ค่อนข้างทุลักทุเลมากนะครับ
ค่ะ อืมแล้วตอนนั้นพี่ต้นดูแลพี่น้องชาวปทุมธานียังไงบ้างคะ
ก็อยู่กับพี่น้องโดยตลอดนะครับมีอะไรพอที่จะช่วยเหลือพี่น้องได้ก็ช่วยนะครับแต่ที่จำเป็นที่สุดก็คือข้าวที่จะใช้ในการรับประทานในชีวิตประจำวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในขณะที่น้ำท่วมนั้นเนี่ยนะครับข้าวปลาอาหารมันมันไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยเพราะนั้นสิ่งที่ พอที่จะช่วยพี่น้องได้ก็คือข้าวกล่อง
ค่ะ
น้ำดื่ม
ค่ะ
เสร็จแล้วผมก็ช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะให้ หน่วยงานหรือว่าสมาคม นะครับมูลนิธิต่างๆเนี่ยได้รับทราบว่าพี่น้องประชาชน เดือดร้อน
ค่ะ
โดยการที่ผมใช้เว็บไซต์ของผมเนี่ย
ค่ะ
นะครับลง ลงภาพที่ผมลงพื้นที่เนี่ยนะครับจะลงเว็บไซต์โดยตลอดเพื่อ เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ ให้กับสังคมภายนอกได้รับรู้ว่าเรายากลำบาก ในขณะที่น้ำท่วมนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นสสแล้วก็ยังไม่รู้หรอกครับว่ามันจะมีการเลือกตั้งซ่อมนะครับไม่รู้แต่ว่าที่ทำลงไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความสมัครใจด้วยจิตอาสาด้วยความผูกพันกับพี่น้อง
ค่ะ
ประชาชน นะครับเห็นพี่น้องเดือดร้อนตัวเองตัวเราจริงๆก็เดือดร้อนนะครับน้ำก็ท่วมสูง
ค่ะ
นะครับรถก็เอามาติดไว้ข้างในเนี่ย เอารถวิ่งเข้ามาในบ้านก็ยังไม่พ้นอีก
ค่ะ
นะครับตัวเองก็เดือดร้อนเหมือนกัน แต่เราก็ทิ้งของเราไว้ก่อน นะครับไปหาพี่น้อง ไปหาชาวบ้านก่อน
ค่ะ
นะครับก็ได้ลงไปช่วยเหลือไป ดูแลพี่น้องหลังจากนั้นมา น้ำแห้งไป นะครับก็มีเงินช่วยเหลือเยียวยาอันนี้ลงมา พอเงินออกมาไม่รับความเป็นธรรมพี่น้องออกมาเรียกร้อง
ค่ะ
ผมเองก็จะต้องวิ่งไปเพื่อที่จะไปรับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
นะครับก็ปรากฏอย่างที่เป็นข่าวออกไป ก็คือพี่น้องได้รับเงินที่ไม่ได้ ไม่เป็นธรรม
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ นะครับตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ผมก็ได้รับเอาเรื่องราวจากพี่น้องเหล่านั้น นะครับไปสะท้อนในสภาไปตั้งกระทู้ถามไปอภิปรายไปหารือ นะครับเพื่อที่ไปทวงถามว่าทำไมพี่น้องจึง ไม่ได้รับความเป็นธรรมเช่นนั้นแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไร ก็ต้องฝากไปถึงรัฐบาลว่าการทำงานที่ละหลวม กับคนจำนวนมากนี่เกณฑ์ไม่ละเอียดพอ นะครับงบแทนที่มันจะเป็นงบเยียวยาหรือว่างบมาดูแลชุมชนให้มีความสุขเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นงบที่สร้างความ แตกแยกให้กับพี่น้องประชาชน
กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมเกียรติศักดิ์ส่องแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตเลือกตั้งที่ห้า อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี พรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานที่เคารพครับประเด็นหลังจาก เกิดความเสียหายหลังจากน้ำท่วม อำเภอลำลูกกาอำเภอคลองหลวงอำเภอธัญบุรี อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีเกือบทั้งหมดนั้นถูกน้ำท่วมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ งบจากกระทรวงมหาดไทยช่วยเหลือผู้ถูกน้ำท่วม ชาวบ้านเรียกว่างบสองหมื่น ตอนนี้กำลังมีปัญหานะครับมีการประท้วงหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมามีการปิดถนนประท้วงเพราะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม จากการ จากการ แจกจ่ายงบประมาณที่ไม่เป็นธรรมชาวบ้านเข้าใจว่า งบ สองหมื่น บาทนั้นเป็นงบที่ช่วยเหลือทรัพย์สินที่เสียหายจากน้ำท่วม ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สองหมื่น บาท แต่การแจกจ่ายออกมาแท้ที่จริงแล้วนะครับมีผู้ได้รับ ในหลักพันบ้างหลักหมื่นบ้างหลักหลายหมื่นบ้างความเป็นธรรมอยู่ที่ไหนพี่น้องประชาชนรอคอยคำตอบ
ค่ะนอกจากปัญหาเรื่องเงินเยียวยาแล้วค่ะตอนนี้ พี่น้องเขตพี่ต้นเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาที่พบมักจะเป็นเรื่องอะไรบ้างอะคะ
เออปัญหาตอนนี้ที่สำคัญก็คือด่วนเนี่ยเนื่องจากว่าในช่วงช่วงที่น้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
น้ำมาท่วมขังอยู่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่รับน้ำนะครับเพราะว่ามีการสร้าง
ค่ะ
คันกั้นน้ำมีมีมิกแบ็กนะฮะไม่ให้น้ำไหลเข้าในเมืองหลวงเนี่ยเพราะนั้นน้ำก็เลยมาท่วมขังอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะครับพอน้ำมาท่วมขังน้ำมันหอบเอาตะกอนมาเนี่ยตะกอนมันมาตกที่นี่นะครับ
อืม ค่ะ
พอน้ำแห้งไปเนี่ยทุกบ้านมีแต่ตะกอนมีแต่ขี้โคลน
อืมค่ะ
ชาวบ้านก็ล้างตะกอนล้างโคลนลงไป ตะกอนแล้วก็โคลนเหล่านี้นะไปอยู่ในท่อเต็มหมดแล้ว
อื
ตอนนี้ทุกชุมชนเนี่ยท่อระบายน้ำในชุมชน
ม
มันอุดตันหมด
ค่ะ
นะมันเต็มไปหมดแต่ว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขก็คือการรอกท่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้ฝนตกลงมาน้ำจะท่วมขัง ครับพี่น้องสัญจรพี่น้องออกจากบ้านเนี่ย
อืม
นะฮะไปส่งลูกหลานไปโรงเรียนหรือออกไปทำงานจะลำบากแล้ว
อืม
ตอนนี้เริ่มเข้าหน้าฝนถ้าหากว่าฝนตกชุกมากกว่านี้เนี่ยปัญหาใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยนะก็อยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ย นะครับกำชับลงมาตาม
ค่ะ
นะครับเทศบาล นะครับข้าราชการที่มีข้าราชการการเมืองท้องถิ่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ดูแลเรื่องนี้ต้องทำให้ให้ด่วนนะครับ
ค่ะ
เรื่อง เรื่องอันนี้เป็นเรื่องท่อ ถัดมาก็เรื่องผิวการจราจร
ค่ะ
ก็ยังชำรุดนะครับหลังจากที่เกิดน้ำท่วมแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับตอนนี้ ได้ทราบว่า มีการซ่อมแซมไปแค่บางส่วนนะครับที่พบเห็นแต่มีอีกจำนวนหนึ่งนะครับจำนวนมากด้วยที่ยังไม่ได้รับการ
อืม
ซ่อมแซมผิวการจราจร นะครับพี่น้องสัญจรไปมาก็ลำบาก
ค่ะ
งบฟื้นฟูนะครับ ขององค์กรส่วนปกครองส่วนท้องถิ่น โครงสร้างพื้นฐาน ตอนนี้นะครับท่อในชุมชนต่างๆนั้น นะครับมีโคลนอุดตันถนนยังซ่อมแซมไม่เสร็จฝนตกลงมาครับท่านประธานที่เคารพวันนี้ตกเพียงนิดหน่อยนั้นน้ำท่วมขังแล้วครับ หน้าแล้งก็ยังมีน้ำท่วมขังเข้าหน้าฝนนะครับจะเกิดน้ำท่วมขังอีกมากมาย งบของกรมชลประทานเนื่องจากว่าจังหวัดปทุมธานีนั้นโครงสร้างพื้นฐานนะครับมีคลองรังสิตคลองระพีพัฒน์คลองหกวามีคลองหนึ่งสองสามสี่นะครับเป็นคลองซอยอยู่ คลองเหล่านี้นะครับไม่ได้รับการฟื้นฟูและคลองเหล่านี้นะครับก็จะได้รับการ เป็น คลองที่จะทำเป็นแนวคันกั้นน้ำตามพระราชดำรินะครับขอได้โปรดให้งบประมาณไปให้กับกรมชลประทานของจังหวัดปทุมธานีด้วยทางหลวงแผ่นดินครับ จากอนุสรณ์สถานผ่านหน้าเซียรังสิตสี่แยกสี่มุมตลาดสี่มุมเมืองไปจนกระทั่งถึงฟิวเจอร์พาร์คเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินเพียงสามกิโลเมตรที่พาดผ่าน อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีน้ำท่วมขังโดยตลอดครับไม่ได้รับการแก้ไขมากว่าสิบปีถนนหมายเลขสามศูนย์หนึ่งเจ็ดครับคลองสี่ ถนนเส้นนั้นนะครับเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินระยะทางแค่ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสองเลน วันนี้มีงบเวนคืนแต่ว่าไม่มีงบก่อสร้างพี่น้องประชาชนอยู่กันเป็นจำนวนมากมาย ตรงนี้แหละครับท่านประธานที่เคารพจังหวัดปทุมธานีนะครับได้จัดเก็บภาษีส่งเข้าคลังงบประมาณแผ่นดินได้มากเป็นอันดับเจ็ดของทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดท่านประธานที่เคารพครับได้โปรดเมตตาอย่าได้ยัดเยียดความไม่เป็นธรรมในการจัดสรรงบประมาณประจำปีให้กับพ่อแม่พี่น้องอำเภอลำลูกกาพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีอีกเลยครับกราบขอบพระคุณครับ
และตอนนี้นะคะโยกับพี่ต้นก็อยู่บริเวณชุมชนริมคลองหนึ่งค่ะ ซึ่งวันนี้พี่ต้นก็จะเข้ามานะคะ รับเรื่องราวร้องเรียนจากชาวบ้านนะคะ แล้ววันนี้ค่ะพี่ต้นก็พาลูกสาวแล้วก็ลูกชายนะคะ น้องกอล์ฟแล้วก็น้องเข็มเนี่ยมาลงพื้นที่ด้วยกันนะคะ พี่ต้นคะพื้นที่ตรงนี้ปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นอะไรบ้างคะ
อืม ก็ ปัญหาทางเข้าออก แล้วก็ความ เสื่อมโทรมของชุมชน
ค่ะ
ที่ตามมาก็คือปัญหาเรื่องยาเสพติด
อืม
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ใกล้ถนน
ค่ะ
พหลโยธินแค่ห้าร้อยเมตร แต่ในระหว่างที่ถูกน้ำท่วมนั้น อันนี้ก็ถูกการขาดการเหลียวแลจาก จาก ภายนอก
ค่ะ
พี่น้องติดอยู่ข้างในนี่เป็นจำนวนมาก ที่ยืนอยู่บนถนนเนี่ยถนนสูงกว่าระดับพื้นบ้าน
อื
นะครับกว่ากว่าเม็ดนะครับแต่น้ำที่ท่วมตรงนี้ก็เม็ดกว่าๆเกือบสองเมตรนะครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าพื้นพื้นข้างล่างเนี่ยน้ำจะท่วมอยู่ประมาณ สองเมตรเศษๆครับพี่
ก็คือตอนนั้นพี่ต้นก็เอาอาหารมาส่งทุกวันเดินลุยน้ำมา
ก็ คือมาทุกวันแต่ว่าไม่ได้มาที่นี่ทุกวันเพราะว่าพื้นที่มันกว้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับพื้นที่มันกว้างเราไปแค่ ไปวันวันหนึ่งเนี่ยจะได้หนึ่งชุมชน
ค่ะ
แต่ชุมชนที่เราดูแลอยู่เนี่ยเป็นร้อยๆชุมชนน้ำท่วมอยู่หกสิบวันเฉลี่ยแล้วก็คือเราไปได้แค่วันละชุมชนแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะครับตลอดระยะเวลาที่น้ำท่วมทั้งหมดเนี่ย เราจะไปที่ชุมชนใดชุมชนหนึ่งได้แค่แค่ครั้งเดียวแค่ครั้งเดียวแต่ว่าเราวันนี้เราไปอีกวันหนึ่งก็มีมูลนิธิมีคนอื่นมีเอกชนอื่นเข้ามาส่วนหนึ่งนั้นพี่น้องประชาชนก็ช่วยเหลือตัวเองสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครั้งเดียว
อ๋อมีสะพานปูนมีน้ำประปา เอาสองอย่างพอเลยฮะ
พอแล้วไม่เอามากแล้วตอนนี้โยว่าโยปล่อยให้อ่าด็อกเตอร์เนี่ยพบกะกับพี่น้องแล้วค่ะเดี๋ยวโยกับรายการเนี่ยจะตามกล้องไปห่างๆแล้วกันนะคะ
โอเคโอเคได้ครับ
ค่ะ
ไปเดิน ไปเที่ยวชมดูบ้านอยู่ตรงไหน เข้าสักหน่อยก็ได้ ครับ พี่น้องริมคลองหนึ่งที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมพี่น้องอีกครั้งแล้วนะครับ แม่อยู่ไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นี่ ระดับน้ำนี่นะ ป้า มิดหัวเลยนะ
มากอยู่คนเดียวแฟนไม่อยู่แล้ว
ใครอ่ะอ๋อคุณตาเหรอคุณลุงครับสวัสดี สบายดีนะคุณลุง
ตาเดินไปก่อน
ตามอัตภาพ
ตาเดินช้า
สบายดีไหมครับแกงหน่อไม้บ่ โอ้เอาเอาใส่ยานั่งแซ่บๆนะ เป็นไงลูกน้องครับสวัสดีครับ
มาแล้วครับ
<laughs>
เจ๋งจริง
มันมันเริ่มจากยังไง
เป็นรูมาตอยเป็นเบาหวานเป็น หลายอย่าง ก็ยังว่าอยู่เมื่อกี้ยังพูดอยู่ว่า อะไรสสมาจะให้คนพิการเดินไปหาเหรอ
อ๋อ
ต้องสสต้องเดินไปหาคนพิการสิ
มามามา เดินเข้ามาหาอยู่
ใช่ไหม ไอ้นะเป็นสสแล้วไม่
อันนี้ของลูกสาวเหรอ
จ้ะ ลูกสาวจะต่อโทรอยู่
เครื่อง อ๋อเหรอ
มันต่ำกว่าเยอะนะลุง จะแก้ยังไงเนี่ย พอฝนตกมามันก็ซึม
อันนี้ก็ยังว่าต่ำข้ามน้ำไป
ปัญหา
ไม่รอดแล้วเนี่ย
ความไม่สะดวก ไม่สะอาดและไม่ปลอดภัยครับในชุมชนของเราสามอย่าง
แล้วมันเป็นแอ่ง
ไม่สะดวกคือการเข้าออกไม่สะดวกครับ
ชั้นเดียวใช่ไหม อันนี้ก็ให้กล้อง ให้ยืมก่อนให้ยืมก่อนเดี๋ยวค่อยเอาคืน โอ้ สวัสดี ขายตรงนี้นะ โอ้ยวันนี้ฝนตกไปไป ลุยลุย